สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะจากการที่เราได้ยินข่าวแล้วก็เราได้เสพสื่อโซเชียลนะคะ เราจะเห็นกาแฟบ้านร้อยปีนะคะ ที่มีการลงข่าวไปแล้วก็มีผู้คนเข้ามาช่วยอุดหนุนนะคะ คุณยายท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็เขานั้นนะคะได้ทำอาชีพในการขายกาแฟได้วันละ หนึ่งถึงสอง แก้วเท่านั้นเองนะคะ ท่านผู้ชม แต่บ้านหลังนี้นะคะก็มีอายุนะคะประมาณหลักร้อยปีนะคะ และหลังจากนั้นก็มีผู้คนให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาอุดหนุนกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ วันนี้ yasothara เองก็ผ่านมาที่นี่นะคะ ก็มาอุดหนุนคุณยายเฉกเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ที่เราเห็นในสื่อ Facebook นะคะ สื่อโซเชียลนะคะต่างๆนะคะว่าเป็นบ้านอายุร้อยปีนะคะ ถนนก็จะเป็นอยู่หน้าวัดจำปานะคะวัดจำปานะคะอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นี่เองค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็เลยเอาบรรยากาศภาพสดๆมาให้ดูนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้ให้ดูรอบนอกก่อน อันนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ จะเป็นถนนการเดินทางนะคะ หน้าวัด หน้าวัด ศาลาลอยนะคะ กับวัดจำปานะคะท่านผู้ชม ก็จะมีเป็นทางผ่านพอดีนะคะ ก็จะเป็นที่รู้จักของคนนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคนเข้ามาซื้อหากันเยอะ แล้วก็นำรถเก่าๆมาให้ดูด้วยนะคะ เพื่อให้เป็นจุดเด่น ในการค้าขายนะคะ เพื่อเป็นการเชิญชวนแล้วก็เป็นการช่วยอุดหนุนนะคะ คุณยายนะคะที่ ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวลำพังนะคะ แล้วก็ในการประคองอาชีพด้วยการขายกาแฟนั่นเองนะคะท่านผู้ชม